ปลูกข้าวโพดในสายน้ำหยดได้ผลแค่ไหน มีรายละเอียดในคลิป สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวสวนชาวเกษตรชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านนะคะ พบกับป้าจอยเกษตร ห้า G อีกแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ป้านาอาของเรานะคะ ปลูกข้าวโพดในสายน้ำหยดได้ผลแค่ไหนนะคะทุกคนมาดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะ นี่คือสายน้ำหยดนะคะทุกท่านสายน้ำหยดนี้เขาจะมีหัวต่ออยู่ที่สุดสายสุดท้ายของเรานะคะนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีรูแล้วเราก็ใช้เหล็กตอกลงบริเวณในรูของเขาเพื่อที่จะทำให้สายน้ำหยดของเราไม่เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ระยะห่างของสายน้ำหยดที่เราวางอยู่ตรงนี้ก็คือ แปดสิบเซนนะคะ ส่วนระยะถี่ของข้าวโพดที่หยอดลงเมล็ดในเครื่องก็จะประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะทุกคน ระยะความห่างของแถวขึ้นอยู่กับความต้องการของบุคคลนะคะ บางบางท่านก็ใส่ประมาณ แปดสิบห้า บางท่านก็ใส่ประมาณ แปดสิบ ก็มี ส่วนป้าจอยจะใส่ แปดสิบ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เราจะเจาะท่อบาดาลใช้ submerse นะคะ ตัวนี้เราจะรดน้ำด้วยไฟฟ้านะคะทุกท่าน นี่ค่ะ บ่อนี้ประมาณ สองหมื่น ราคา สองหมื่น บาทนะคะ ก็เราก็จะมีการวางท่อ พี วี ซี ไปยาวถึงตรงโน้นนะคะ พื้นที่ตัวนี้จะเป็นพื้นที่ ห้าไร่ด้วยกันนะคะทุกท่าน หนึ่งบ่อจะสามารถรดได้ประมาณ ห้าไร่ต่อครึ่งวันนะคะ ถ้าเกิดท่านใดปลูก สิบ ไร่เราก็ต้องแบ่งเวลาในการรดด้วยนะคะ รดช่วงเช้าตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะทุกท่าน แต่ละครั้งเราจะเปิดสายอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ สามสิบ นาทีนี้เราจะเปิดอยู่ที่ สามสิบหก เส้นนะคะ ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ค่ะทุกคน สามสิบหก เส้นนะคะ ความยาวของของสายน้ำหยดก็จะประมาณ หนึ่งร้อย เมตรด้วยกันนะคะ แต่ละเส้นจะยาว หนึ่งร้อย เมตร ทุกท่าน พื้นดินของข้าวโพดของเราก็จะไม่มีวัชพืชนะคะ เพราะว่าเรามีการกำจัดวัชพืชด้วยตัวยาชนิดหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าป้าจอยเกษตร ห้า G จะลงยาสารกำจัดวัชพืชตัวนั้นให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันนะคะ คลิปนี้เรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องสายน้ำหยดก่อนนะคะทุกท่าน ปกติแล้วป้าจอยได้เคยเคยได้ลงคลิปเกี่ยวกับวิธีการดูวิธีการวางสายน้ำหยดไปแล้วนะคะ บางท่านก็ทักถามมาเหมือนเคยนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดเท่าที่ควรนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปของป้าจอย เพราะว่าช่วงนี้ป้าจอยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการเมืองนะคะ ตอนนี้ได้หันมาลงเกษตรเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าพี่น้องของเราเรียกร้องนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน แปลงข้าวโพดของเราต้องสะอาดปราศจากวัชพืชนะคะ สำหรับมือใหม่ที่ต้องการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ มีพื้นดินแค่ประมาณห้าไร่ เราเราก็มีเงินสักประมาณ เจ็ดหมื่น บาทก็ลงทุนได้แล้วนะคะทุกคนเจาะน้ำสักประมาณ สองหมื่น สองหมื่น บาท แล้วก็ มีการวางวางวางท่อน้ำหยดด้วยนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้ป้าจอยลงทุนอยู่ เจ็ดหมื่น บาทก็สามารถ ปลูกข้าวโพดได้แล้วนะคะ ลงทุนแค่ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะคะทุกท่าน แต่สายน้ำหยดเราถ้าเกิดว่า เราใช้เป็นเราก็ซื้อแค่ครั้งเดียวจะไม่ผุจะไม่พังนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะคะ ส่วนท่อ พี วี ซี ลงทุนหนึ่งครั้ง ครั้งแรก สามารถเป็นสิบ สิบปีใช้ได้ประมาณสิบ สิบปีเลยนะคะทุกท่าน ตัวนี้เราจะซื้อ submerse เจาะบาดาลอยู่ประมาณ สองหมื่น submerse แล้วก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ก็จะปาไปแล้ว สามหมื่น กว่านะคะ ก็เราก็จ่ายทั้งค่าไถโน่นนี่นั่นจิปาถะ เตรียมเงินไว้สักประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ก็สามารถลงทุนได้นะคะ ทุกท่านเผื่อๆไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะทุกคน เมล็ดพันธุ์ก็จะไม่เปลืองนะคะ ห้าไร่ก็จะหมดอยู่ ยี่สิบ กิโลค่ะทุกท่าน ถ้าเกิดหนึ่งไร่เราจะใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่สี่กิโลเท่านั้นนะคะ หนึ่งกิโลสามารถซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนสายน้ำหยดของเราหนึ่งม้วนจะมีอยู่ หนึ่งพัน เมตรนะคะทุกท่าน หนึ่งพัน เมตรนี่ราคาอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท สำหรับบ้านป้าจอยราคาหกร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งไร่ หมดสายน้ำหยดอยู่หนึ่งม้วนครึ่งนะคะ เฉลี่ยแล้วก็ก็ประมาณหนึ่งม้วนครึ่งค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะคะ นี่คือการลงทุนครั้งแรกสำหรับสายน้ำหยดในไร่ข้าวโพดของเรานะคะ ทุกท่านฟังแล้วอาจจะอยากจะถามว่า แล้วรายได้เราจะได้ยังไงนะคะ ป้าจอยเคยได้ไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทุกคน ปลูกหนึ่งครั้งคือครั้งแรกเราจะเฉลี่ยแล้วเราจะได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งไร่นะคะ หนึ่งปีเราสามารถปลูกได้อยู่ที่สามครั้งด้วยกัน แต่ป้าจอยเลือกที่จะปลูกแค่สองครั้งนะคะ เพราะว่าเราต้องปรับเปลี่ยน พื้นดินให้ให้ดีก่อนนะคะ เฉลี่ยแล้วป้าจอยจะปลูกแค่ปีละสองครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคน สองครั้งนี้หนึ่งไร่เราจะสามารถรับผลผลิตได้ไร่ละ สองหมื่น บาทนะคะ สองครั้งต่อปีนะคะ ทุกคน ปีละ สองหมื่น บาทต่อหนึ่งไร่นะคะ ถ้าเกิดว่า เราปลูกสิบไร่นี้รอบแรกเราก็จะได้หนึ่งแสนบาท แต่ถ้าปลูกสองครั้งต่อหนึ่งปีเราจะได้สอง สองแสนนะคะ ทุกคน ป้าจอยปลูก ทุกๆครั้งจะได้กิโลละเก้าบาทนะคะ เฉลี่ยทุกครั้งที่ปลูกสิบไร่จะได้เงิน สองแสน บาทดังที่กล่าวไปแล้วนะคะทุกคน ตัวนี้สำหรับผู้ที่รักษาดูแลข้าวโพดได้เป็นอย่างดีนะคะ บางท่านดูแลรักษาข้าวโพดไม่ได้นี่ก็จะไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนปลูกเสร็จแล้วก็ปุ๋ยไม่ใส่น้ำไม่รดหญ้าสำคัญนะคะ วัชพืชเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต้องกำจัดวัชพืชให้ได้นะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นเป็นพืชอายุสั้นสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกเวลาขอให้มีแหล่งน้ำนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีแหล่งน้ำก็เจาะน้ำแบบแบบป้าจอย ให้ข้อมูลมานี้นะคะ ทุกท่านเราก็จะได้ผลผลิตที่ยั่งยืนด้วยนะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นพืชที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย ขอให้มีความใส่ใจนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจนี้จะไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนหนึ่งไร่ได้ไม่ถึงตันก็มีนะคะ แต่สำหรับป้าจอยได้หนึ่งไร่หนึ่งไร่จะคิดเฉลี่ยแล้วได้ประมาณสองตันนะคะ ทุกคนคือจะน้อยมากสำหรับผู้ที่ ทำได้ขนาดนี้นะคะ คลิปนี้ป้าจอยได้เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วหวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับประโยชน์ในการปลูกข้าวโพดนะคะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ